อาจารย์ต้นคะ เราจะมีสวัสดิการดีๆอะไรแนะนำบ้างคะ ในกรณีที่พนักงานทำงานงานล้นจนสุขภาพจิตแย่
ผมบอกเลยว่าสวัสดิการเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พนักงานมี passion ได้มากที่สุด คนเราอะครับ จะทุ่มเททำงานเนี่ยมันมีสำคัญอย่างหนึ่งเลยมันต้องสนุกในสิ่งที่เขาทำแล้วมันต้องมีความสุข มันทำงานด้วยมีความสุขแต่สนุกแต่วันหนึ่งร่างกายมันล้า มันคนมันเริ่มคิด เพราะว่าอะไรหันไปอุ้ยสบายคนนี้กลับก่อนไม่ต้องเหนื่อยแบบเรา เพราะงั้นเนี่ยสวัสดิการที่เข้ามาช่วยแนวคิดผมนะผมชอบใช้คำว่าว้าว คุณไปคิดเลยว้าวมีอีก แต่ละ gen ชอบไม่เหมือนกันนะ Gen Z อยากได้สวัสดิการแบบนี้ Gen X อยากได้สวัสดิการแบบนี้ คุณดีไซน์สวัสดิการสำหรับแต่ละ gen บนพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน ระวัง อย่าให้ทุกคนได้เท่ากัน ทุกคนไม่ได้เก่งและมี performance เท่ากัน วนกลับมาเรื่องการประเมิน ประเมินคุณภาพชี้วัดให้ ใครยิ่งมีประสิทธิภาพมี performance ควรยิ่งได้สวัสดิการที่ว้าวกว่า แล้วเขาจะเหนื่อยแบบมีความสุขและเติบโตไปกับคุณ